ก็เจริญพรอุบาสกอุบาสิกาทุกท่านญาติโยมทุกท่านอย่าไปมองประมาทว่าบุญที่เราทำนั้นมันน้อยนะ บางคนบอกทำนิดทำหน่อยแล้วรู้สึกว่าตนเองนั้นทำน้อยอย่าไปมองแบบนั้น ถ้าเกิดเราทำด้วยความสุขใจทำด้วยการเสียสละแล้วบุญมันเกิดแล้ว เราอาศัยสะสมสม่ำเสมอก็ดีแล้วนะพระพุทธเจ้าท่านก็บอกว่าอย่าได้ประมาทในบุญแม้เพียงเล็กน้อยในพุทธกาลเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก็มี มีพ่อหนุ่มบัณฑิตคนหนึ่งเนี่ยเขาก็อยากจะชักชวนคนอื่นเนี่ยมาร่วมกันถวายภัตตาหารคณะสงฆ์แล้วก็พระพุทธเจ้า ก็ชวนแต่ละบ้านอ้าวใครมีข้าวสารใครมีถั่วใครมีงาบางคนให้มาเป็นทนานบางคนมาให้มาเป็นกระสอบบางคนให้มาเป็นตะกร้าให้ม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 า จนมาบ้านเศรษฐีคนหนึ่ง มีอคติไงคิดว่าพ่อหนุ่มคนนี้เนี่ย ทำไมไม่ทำตามกำลังทำคนเดียวจะไปชวนคนอื่นทำไมอย่างเงี้ยนะเออทำเท่าที่ไหวสินะแกมองอย่างนั้นนะ ดังนั้นแล้วแกก็เลยใช้มือแบบทำมือเหมือนตีนแมวอ่ะเขี่ยนิดเดียวลงขันเขี่ยนิดเดียวลงขันเขี่ยถั่วเขี่ยงาลงขันนิดเดียวอ้าวเอาไป เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน น้ำอ้อยด้วย หยดลงใส่ขวดหนึ่งติ้งสองติ้งสามติ้งสี่ติ้งห้าติ้งเอาไป พ่อหนุ่มคนนั้นก็วางแยกต่างหากไว้ เศรษฐีก็เอ๊ะจะเอาเราไป เป่าประกาศหรือเปล่าว่าเราทำบุญแค่นี้ให้ลูกน้องติดตามไป โอ้ยไปนู่นสำนักพระศาสดาแล้ว ลูกน้องรีบวิ่งมาบอกเจ้านายเจ้านายก็เลย คว้ากริชมาเหน็บเอวไว้แล้วรีบวิ่งไปที่สำนักพระศาสดาไปยืนใกล้ๆพ่อหนุ่มคนนั้น คิดในใจลองพูดสิ พูดชื่อเราแม้เพียงนิดเดียวจะบั่นคอให้เลย พ่อหนุ่มคนนั้นก็บอกว่ากราบนมัสการครับผม ก็วันนี้ผมก็ได้รวบรวม ภัตตาหารทั้งหลายมาแล้วแล้วก็ทำเรียบร้อยถวายท่านก็จะเป็นสิ่งที่ญาติโยมได้รวบรวมกันมาไม่ว่าจะเป็นทนานตะกร้ากระสอบหรือจะเป็นหยิบมือเดียวร่วมกันมาทั้งหมดทั้งมวลก็ขอให้ผลอันไพศาลเกิดแก่หมู่ชนที่ได้ร่วมกันด้วยเถิด เศรษฐีมือไม้อ่อนหัวเริ่มร้อนตัวเริ่มร้อนชาไปหมดว่าผลกรรมที่ได้คิดไม่ดีไปเอ๊ะคิดว่าพ่อหนุ่มคนนี้ต้องใส่ร้ายแต่สุดท้ายไม่ได้เป็นดังนั้น เศรษฐีทนไม่ไหวต้องก้มลงกราบพ่อหนุ่มคนนั้นกราบขออภัยพระพุทธเจ้าถามว่าเกิดอะไรขึ้น ได้เล่าเหตุกลับไป ก็ได้รู้ทันทีนะท่านก็บอกว่าโยมเอ้ย ขึ้นชื่อว่าบุญนะแม้ทำเพียงเล็กน้อยเนี่ยมันก็ได้ผลของมัน อย่าไปประมาทว่ามันเล็กน้อย นะเออมันก็เหมือนกับน้ำที่มันหยดลงบนหม้อนี่แหละ โยมเคยเอาไปลองฝนไหมล่ะ แป๊บเดียวมันก็เต็มใช่ไหมเออเราอาศัยทำสม่ำเสมอดังนั้นผู้มีปัญญาเนี่ย เขาก็ทำของเขาไปเรื่อยๆสะสมของเขาไปเรื่อยๆแค่นี้ก็เพียงพอแล้วนะ เอออย่าไปมองว่ามันเล็กน้อยแล้วที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าการที่เรานั้นคิดดีพูดดีทำดีทำให้ชีวิตยังคงมีอยู่ดังเช่นพ่อหนุ่มคนนั้น ถ้าคิดไม่ดีพูดไม่ดีทำไม่ดีแล้วก็ตายตรงนั้นแน่นอนเลยใช่ไหม จะทำยังไงให้คิดดีพูดดีทำดีทำสมาธิไงโยม พอเราทำสมาธิมันจะควบคุมการกระทำของเราได้อย่างสม่ำเสมอ สม่ำเสมอ คิดดีพูดดีทำดีได้อย่างสม่ำเสมอ ไม่ใช่เป็นคนปากอย่างใจอย่าง พูดอีกอย่างทำอย่างไม่ใช่เลย แต่เป็นคนที่คงเส้นคงวาทำดีได้อย่างสม่ำเสมอ รักษาดีได้ยิ่งยิ่งขึ้นไป บุญแม้เพียงจะเล็กน้อยใดๆก็ตาม แต่ถ้าทำสม่ำเสมอแล้วย่อมเต็มในที่สุด สมาธิเหมือนกันทำสม่ำเสมอย่อมเกิดผลดีในที่สุด ทำทุกวันดีทุกวันขอเจริญพร